จากสถิติพบว่าคนไทยหนึ่งคนบริโภคกาแฟประมาณ สามร้อย แก้วต่อปี หรือเปรียบได้ว่าคนไทยบริโภคกาแฟเกือบทุกวัน วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ากาแฟที่คนไทยกินทุกวันนั้น แต่ละชนิดมีพลังงานเท่าไหร่กันบ้าง โดยจุดเด่นของมอคค่าเย็นก็จะใส่ในส่วนของผงโกโก้และช็อกโกแลตไซรัปลงไป ซึ่งจะทำให้พลังงานค่อนข้างมากเลย ในหนึ่งแก้วของมอคค่าเย็นก็จะให้พลังงาน สามร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการกินข้าวก็มากถึง สี่ ทัพพีเลยค่ะ โดยในตัวของผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะจะให้พลังงาน สามสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนช็อกโกแลตไซรัป หนึ่ง ออนซ์จะให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ และถ้าใครเพิ่มวิปครีมลงไปในหนึ่งแก้ว จะให้พลังงานมากถึง เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ สำหรับข้อแนะนำในการรับประทานมอคค่าเย็นจะเห็นว่าเป็นกาแฟที่ให้พลังงานเยอะ ดังนั้นไม่แนะนำให้รับประทานเป็นประจำทุกวันค่ะ เอกลักษณ์ของลาเต้เย็นก็จะเป็นกาแฟนม มีความหวาน ความมัน แล้วก็มีความนุ่มของนม ซึ่งพลังงานของลาเต้เย็น หนึ่ง แก้ว จะสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลแคลอรี่ เทียบเท่ากับการรับประทานข้าว สามทัพพีครึ่งค่ะ ที่ให้พลังงานค่อนข้างมาก เนื่องจากมีส่วนผสมของนมที่มีไขมันสูง โดยใน หนึ่ง แก้วจะใช้นมประมาณ สอง ออนซ์ ซึ่งให้พลังงาน สี่สิบ กิโลแคลอรี่ ข้อแนะนำสำหรับใครที่ต้องการรับประทานกาแฟลาเต้เย็น สามารถลดพลังงานลงได้โดยปรับเปลี่ยนชนิดของนมที่ใส่ จากนมที่มีไขมันเต็มที่มีพลังงานสูง เปลี่ยนเป็นนมพร่องมันเนยหรือขาดมันเนย ซึ่งก็จะลดพลังงานลงได้ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ เอกลักษณ์ของคาปูชิโน่เย็นก็จะมีโฟมนมอยู่บริเวณด้านบน แล้วก็จะมีรสชาติหวานมัน ซึ่งพลังงานของเขาก็ไม่น้อยเช่นเดียวกัน ก็จะมีพลังงานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ หรือเทียบเท่ากับการรับประทานข้าว สาม ทัพพี ข้อแนะนำในการลดพลังงานในกาแฟคาปูชิโน่เย็น เนื่องจากตัวโฟมนมไม่ได้มีพลังงานมากมาย ดังนั้นถ้าเราอยากจะลดพลังงานลง เราใช้การลดนมข้นหวานลง โดย หนึ่ง ช้อนโต๊ะของนมข้นหวาน ถ้าเราลดลงก็จะลดลงได้ถึง หกสิบ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นมีเอกลักษณ์ของเขาคือมีความเข้มหวานและก็มัน แต่ความหวานของเขาเนี่ยจะไม่ได้มากเท่ากับเมนูอื่นๆก่อนหน้านี้ โดยพลังงานเอสเปรสโซ่เย็น หนึ่ง แก้วจะให้พลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ เทียบเท่ากับการรับประทานข้าว สอง ทัพพี สาเหตุที่เอสเปรสโซ่เย็นมีพลังงานต่ำกว่าเมนูอื่น เพราะว่าความหวานของเขาจากนมข้นหวานและนมข้นจืดจะน้อยกว่ากาแฟเย็นชนิดอื่นๆก่อนหน้านี้ ข้อแนะนำสำหรับการลดพลังงานในเอสเปรสโซ่เย็นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับคาปูชิโน่ คือสามารถลดในส่วนของนมข้นหวานลง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ก็จะลดพลังงานลงได้ หกสิบ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ กาแฟเย็นอันดับสุดท้าย ซึ่งมีพลังงานน้อยที่สุด คืออเมริกาโน่เย็น เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีความเข้มและไม่มีส่วนผสมของนม ดังนั้นอเมริกาโน่เย็น หนึ่ง แก้ว ถ้าไม่ได้ใส่ไซรัปลงไปจะให้พลังงานเพียงแค่ ห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ความหวานลงไปไซรัป หนึ่ง ช้อนโต๊ะจะให้พลังงาน สี่สิบ กิโลแคลอรี่ ดังนั้นถ้าใครอยากรับประทานกาแฟเย็นทุกวัน เมนูอเมริกาโน่เย็นก็เป็นเมนูแนะนำที่สามารถรับประทานกาแฟได้ทุกวันโดยที่พลังงานไม่ได้มากเกินไปค่ะ หลายคนที่ต้องการดูแลน้ำหนัก แต่ไม่สามารถเปลี่ยนชนิดกาแฟที่กินได้ เนื่องจากชอบในเรื่องรสชาติความหวานความมันของกาแฟชนิดนั้นๆ ก็สามารถควบคุมพลังงานได้ โดยการเปลี่ยนจากกาแฟเย็นเป็นกาแฟร้อน เนื่องจากกาแฟร้อนจะมีพลังงานที่ต่ำกว่ากาแฟเย็น เพราะว่าเขาจะแยกน้ำตาลมาให้เราเติมเอง ไม่เหมือนกับกาแฟเย็นที่จะใส่น้ำตาลหรือว่าสิ่งที่ให้ความหวานลงไปในแก้วเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือใครที่ก็ยังชื่นชอบกาแฟที่พลังงานสูง ก็แนะนำว่าให้จำกัดปริมาณการรับประทานในหนึ่งสัปดาห์ ไม่ควรเกิน สาม แก้วในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ